สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิม สำหรับเช้านี้ครับพี่น้องครับ กำลังเดินทางพี่น้อง กำลังเดินทาง ที่มื้อนี้เฮาเล่นอยู่ไสก็แล้ว ป่ายาง ป่ายางสนาม LG ข้าง LG ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาเดินทางมาถึงปลวกแดงครับ ล่วงมาฮอดตลาดปลวกแดง เลียนวนอยู่นะว่าแต่มายามใดพี่น้องเอ๋ย ซอกแซกหม่องหั้นหม่องนี้ครับ นี่ ขึ้นเนินลงเนินอยู่นี่ล่ะ สิฮอดไสก็ฮอดบ่เป็นพี่น้องข้อยเอ๋ย จักว่าข้อยแล่นผิดหรือแล่นถูก หรือแม่นจั่งใดซั่นนี่ ใกล้ไปเถาะ นี่ถึงแล้วครับ โรงงาน LG นะครับ โรงงาน LG แล้วพี่น้อง นี่ แต่ว่าไม่ใช่สนามตรงนี้นะครับ เราต้องวิ่งเลยไปอีก โรงงาน LG ฝั่งทางนี้จะเป็นที่ขายของ ว่าสนาม LG ซื่อๆ เด้ แต่มันไม่ใช่ ไปอีกไกลวะเนาะ อีกไกลวะ เอาบ่จักนะ คือมาหลายเทื่อแล้ว ลงมอขึ้นมอแล้วพี่น้อง สนามข้างโรงงาน LG มันบ่แม่นเด้พี่น้อง ห่างออกมานี่ ไกลเติบเด้พี่น้อง นี่ ถึงแล้วนี่ น้ำประปา ถังประปาสีขาวๆ นี่แหละพี่น้อง จั่งสิแม่นของแท้ ฮอดแล้ว ยิงถือกล้องมาทีนี้ ผ่านสนาม LG ครับ คือจั่งเป็นบุญใหม่ๆ อยู่แต่เช้า คือมีเปียกข้าวต้มอยู่
อืม
ฮะ มันนี่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นบุญอยู่ติ คือจั่งต้องมีฮอยเปียกข้าวต้ม เสร็จแล้วจอดนี่ติ
พูดยับไปอีก
หือ
ยับไปอีก
ไปอีกบ่
แม่น ยับไป
ต่ำๆ พี่เหรอ ก้อนหินนี่ติ
งวดก่อนบ่ งวดก่อนนะว่าสิยับ มันก็เลยบ่ยับ ว่าดัง
หือ
อยู่ที่ทางหลุมพอดีนี่
เอาสิอยู่ซื่อเด้อ ซื่อนี่เหรอ
อืม เบิ่งดู ได้ มันสั่นบ่
หือ
มันสั่นบ่ คือยังสั่นๆ บ่
บ่นั่นก็เป็นบุญแล้วบ่ คือถืกกินข้าวต้ม คือถืกกิน หือ ถืกกินเป็นบุญจังซี่ ป่ายาง เป็นป่ายาง ฮอดบ่อนฮอดที่หมายเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เป็นสนามป่ายางข้างโรงงาน LG พะนะ แต่มันบ่แม่น LG มันโรงงานอิหยังก่อนนี่พี่น้อง ก็เป็นโรงงานเครื่องซักผ้านี่ นี่ก็ได้ เดิ่นกว้างพี่น้องครับ เดิ่นกว้างสนามหม่องนี้ สนามที่กว้างขวาง โรงงาน นี่เป็นโรงงาน นี่เขาเจ้าว่าเป็นโรงงานเครื่องซักผ้านะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งครับ กว้างขวางดีครับพี่น้อง กว้างขวางดี ทีมงานเราก็มาฮอดครับ ของผมก็ล่วงมาทางพี้ แบตเตอรี่บ่ดีเด้นี่พี่น้อง สิได้หารถเข้าไปเปลี่ยนแบตเตอรี่อยู่ในเมืองในตลาด น้ำมันก็บ่ได้เติมนำหมู่ บ่กล้าจอด บ่กล้าดับเครื่อง มิกล้าดับเครื่องยนต์ ย้านสตาร์ทบ่ติดครับ ก็เลยแล่นสาวเดียวมาเลย บ่พัก บ่พักผ่อนรถ นี่เป็นถนนใหญ่ครับ เส้นทางปลวกแดงออกไปห้วยปราบครับ เส้นนี้ ไปเลยก็พาวน วนอยู่หั่นล่ะ คุณสิริมีแต่บอกให้เฮาเลี้ยวใส่แต่ซอยน้อยๆ แม่นเนาะ ป่ายางพี่น้องครับ ป่ายางพารา เดินเก่าเพิ่น จั่งส่งเล่นไปใหม่ๆ นี่ล่ะ รถมีไล่เพิ่นก็จอดเข้าไปในฮ่มเรียบร้อย นี่แหละครับ เดินเล่นพี่น้อง เดินเล่น เดินเล่น เดินที่ทำการแสดง อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่สนามป่ายาง เป็นว่าสนามข้างโรงงาน LG เอาข้างกับข้างพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กำลังใจครับ ช่องยงยุทธ ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ แล้วก็ยงยุทธ ลำเพลิน OFFiCIAL ทั้งแฟนเพจนำนะครับ ทั้งเพจนำพี่น้องครับ กดติดตามให้กำลังแรงใจ กดกระดิ่งครับ ปิ๊ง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  ฝากเตือนกับพี่กับน้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง